ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ สวัสดีกับช่องโมเมนะครับ สวัสดีกับบรรยากาศที่แบบ พายุเข้านะครับ พายุเข้านะครับ พายุเข้า วันนี้คุณหมอ คุณหมอจากโรงพยาบาลสุรินทร์ครับ คุณหมอจากโรงพยาบาลสุรินทร์ครับ มาตรวจสุขภาพช้างครับ มาตรวจสุขภาพช้างครับ ประจำปีนะครับ ไม่ใช่ ก่อนจะ งานช้างครับ ต้องนี่ครับ ตรวจสุขภาพก่อนไปงานช้างครับ เป็น ทุกๆประจำทุกๆปีครับ เป็นประจำทุกๆปีครับ อืม ตรวจสุขภาพช้างครับ ก็จะมีน้องๆช้างรอตรวจครับ ทีมงาน วันนี้คุณหมอจะตรวจทีมงานช้างแสดงก่อนนะครับ จะตรวจช้างแสดงก่อนครับ ก็ จะตรวจ ครับ ก็จะมีอะไรนะน้องน้ำค้าง น้องสุพจน์ แสนคูณครับ แสนคูณ ก็น้ำฝนแสนคำ นกแก้วนะครับ น้องนกแก้ว คุณหมอ ตรวจสุขภาพ ประจำปีนะครับ ก็แล้วก็น้องโมเมครับอยู่ฝั่งนี้เมจ๋า เม เออ เอ้าข้างหลังใครครับ ข้างหลังแม่สายฟ้ากับควานคู่ใจครับ ครับโดนอะไรมาครับตาครับ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ครับนี่
หน้าควานครับ
บวมบวม
อืมไม่ใช่โดนแม่รักใส่
อืมไม่รู้เหมือนกันโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่
กำปั้นนะครับ
มัน ไม่รู้อะไรกัดลงนี่
อืมเอายิ้มหน่อยครับยิ้มหล่อนะครับเนี่ยยิ้มหน่อยครับ <laughs> โอ้ยิ้มมีเสน่ห์ครับ
ฟัน
ควานสายฟ้าครับ <coughs> ยิ้มแบบมีเสน่ห์มากครับ นู่นใครครับนู่นน้องบอกพลอยครับ
นะ งั้นเรา เราฝึกเสียงเรา
อืม
มาหน้าฝึกเสียงนี่ล้านนะ
ให้กำลังใจคุณหมอด้วยครับ เป็น งานไปตรวจสุขภาพประจำปีนะครับ ประจำปี เนี่ยโรงพยาบาลทางสุรินทร์ครับ ก็จะเตรียมหมายเลขโคชิปแต่ละเชือกครับ
อาจีแล้วก็ไป ไอ้ซอกที่ซอกที่เลย ไอ้เจียซอกเจียนะจังก็นั่นเอง
จะเจาะเลือดด้วยนะครับ เจาะเลือด ตรวจสุขภาพด้วยนะครับ เป็น ประจำทุกปีนะครับ ประจำทุกปีของเดือนตุลาครับ ก่อนงานช้างครับ ก่อนเดือนก่อนเดือนพฤศจิกาครับ ให้กำลังใจ ช้างนะครับ ให้เป็นให้กำลังใจ ช้างทุกเชือกครับ เพราะว่าต้องเจาะเลือดด้วยนะครับ อืม เจาะเลือดก่อนนะครับ เจาะเลือดเพื่อตรวจสุขภาพนะครับ จะได้เอาเลือดไปตรวจ ให้กำลังใจน้องช้างนะครับ
อยู่บ้านอีกสองเครื่องครับคุณหมอไปตรวจได้ไหม
โมเมก็จะตรวจหมายเลขก็ชิปครับ เมเฮา เมมา อันนี้ครับ อ้าวเมเฮาจะไปไหนครับ เดี๋ยว ไปไหนครับคุณหนูตรวจหมาย ตรวจหมายเลขก็ชิปกันครับ เม
เข็มเลยมันย่านยังตัวใหญ่ซ้ำสร้างมันยังย่านเข็ม
เอาข้างบนครับคุณหมอครับประมาณนะครับ นะครับเอา นี่ประมาณครับ หายบอไม่หายนะครับ หมายเลขก็ชิปนะครับฝังไว้ครับ ข้างบนนี้ครับ ข้างบนนี้ครับ อยู่มานี่ครับ นี่ขึ้นนะครับไหนครับ หมายเลขอะไรครับ นี่ครับหมายเลขก็ชิปของน้องโมเมครับ นี่ครับ ครับตัวนี้ขวัญสุรินทร์ครับ ขวัญสุรินทร์ครับ ชื่อจริงครับ ครับขวัญสุรินทร์ครับ เมมามา <laughs> โมเมเป็นชื่อเล่นนะครับ โมเมเป็นชื่อเล่น ชื่อจริงนี้เป็นชื่อของผู้ว่าตั้งให้นะครับ ผู้ว่า แสวงบุญเหลือครับ แสวงบุญเหลือหกสิบสองหมู่สิบสี่ครับตำบลกระโพ อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับสามสองหนึ่งสองศูนย์ครับรหัสไปรษณีย์ครับ <laughs> เรียบร้อยครับ <laughs> ขวัญสุรินทร์ครับขวัญสุรินทร์หมายเลขโกชิป ช้างทุกเชือกจะมีหมายเลขโกชิปฝังไว้นะเมจ๋ามาฝั่งนี้ครับไปไหนอ่ะคุณหมอยังไม่ได้ถึงคิวเจาะเลือดนะครับเมมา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 เมจ๋ามาฝั่งนี้ครับคุณหนู กลัวคุณหมอด้วยเม มามามาหันหน้ามาครับเมจ๋า มาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ครับมาฝั่งนี้ครับถอยยาวถอยยาว ครับผมให้กำลังใจช้างครับ ตรวจสุขภาพครับประจำปีนะครับ อืม
เดี๋ยวมันหายแล้วครับเดี๋ยวผมจะไปหา
อืม
อาจจะคันดาให้
ตัวไหนเจาะง่ายก็ง่ายครับตัวไหนเจาะเลือดยากก็ยากนะครับ
โอ้ยมุดเออ
ไม่ใช่ง่ายบางเชือกนี้จะกลัวนะครับกลัว
เอาเลย
เพราะว่าเจาะบ่อยครับบางเชือกครับ
เฮ้ย เอาเออเอานี่เอาเอาเลยคุณหมอแทงมันเลย
อันนี้ชื่ออะไรนะแสนคำใช่ไหม
เอา เอาเลย
แสนคำครับ
สีดอแสนคำ นี่ ได้แล้วเรียบร้อยแล้วบ่ จบแล้วเนาะ
เมเมมาเมจ๋าเมจ๋าหันหน้ามาครับหันหน้ามาไม่ต้องกลัวครับคุณหนูไม่ต้องกลัวดูแววตาของเธอครับกลัว
สีดอแสนคำครับ
แววตาสู้ๆโมเมไม่ต้องกลัวครับ กลัวทำไมคุณหมอครับ เมจ๋า เมจ๋าเมจ๋า เมจ๋า เมจ๋า เม เมจ๋า สู้ๆครับไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวครับ วันนี้จะปลอบใจให้ครับ มานี่มานี่ เมมานี่ครับมานี่ครับเมจ๋ามานี่ครับ มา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 นี่ครับไม่ต้องกลัวคุณหนูหนูโตเป็นสาวยังกลัวทำไมครับ
ไม่ได้บอกหมอเลยเด้อไม่ได้ก็ไม่ได้ ถ้ามันยากก็
ของผมจบแล้วของผมได้แล้ว
อืม
โอ้ถามรอเอายาก่อนหมอเราให้ยา ครับหมอแล้วจะเอายา
เมมาทางนี้ครับมาทางนี้ครับเมมามามา
คนหนึ่ง แล้วต้องตรวจสุขภาพ
เมมามาเมจ๋ามา
สามล้าน
คุณหมอครับจะเจาะทุกเชือกใช่ไหมครับเจาะเลือดทุกเชือกหรือเปล่าครับ ทุกเชือกที่เจาะได้ เชือกเจาะไม่ได้ก็ไม่เจาะครับ
เอ้ยเยอะแย่ว่าอยู่เนี่ย
เจาะทุกเชือกนะครับ
เลย
เอาถึงไหนแล้วครับคิวตัวไหนแล้วครับเรียกชื่อเลยครับ ชื่ออะไรครับ กำแพงกำแพงอยู่ไหนครับกำแพง
กำแพงมันไปบ้านแล้วไม่มีไมโครชิปยังไม่ได้ฝังครับ
น้องกำแพงไมโครชิปยังไม่ฝังครับตัวไหนครับคิวต่อไป ขานชื่อเลยครับ
บอกพลอยอยู่นี่ครับ
บอบพลอย บอบพลอยอยู่นี่ครับบอบพลอย
ครับคุณหมอแสนคำเอายาครับ ที่ลอยไปคน
จะเจาะเลือดก่อนครับ อืมแสนคำก็เรียบร้อยก่อนแล้วนะครับ
ครับกิน ครับผมขอบคุณครับเสร็จแล้วนะ
อ่า ให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างแล้วก็ให้กำลังใจน้องๆช้างนะครับ เจาะเลือดครับตรวจสุขภาพนะครับ เม ให้กำลังใจน้องบ่อพลอยครับสู้ๆน้องบ่อพลอย ให้กำลังใจช้างครับให้กำลังใจช้างครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ ครับ น้องช้างเก่งมากครับเก่งทุกเชือกนะครับช้างสุรินทร์เก่งทุกเชือกนะครับ โดยเฉพาะน้องโมเมตาโตเลยครับนุ่น <laughs> หมอฉีดบ่อยครับตาโตมากเลยน้องโมเม เมเนอะ เจาะเลือด น้องบอกพลอยครับ ไอตัวเจาะเลือดไม่ได้ไม่ได้ร้องนะครับ ที่ที่ร้องคือไม่ได้เจาะเลือดนะครับ เพราะว่าร้องให้กำลังใจพี่ครับ <laughs> ร้อง เจาะเลือดเพื่อไว้ตรวจไอ ตรวจโรคนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ชมเพื่อการศึกษาได้นะครับ เมจ๋ามาเลยครับเมเมเมมา เมมามา เมจ๋ามาถอยมาถอยยับถอยยาวถอยยาวชนแล้วจะบอกเมถอยถอยมาถอยครับถอย เมหันหน้ามาครับหันหน้ามาครับคุณหนูหันหน้ามาครับ ครับผมเก่งมากครับ อืม ให้กำลังใจน้องแสนคูณเอ้ยน้องบอบพลอยครับ ให้กำลังใจคุณหมอด้วยการทำงานครับ ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายครับ สายฟ้าเล่นดินทำไมครับไม่สายฟ้า อืมอย่าเล่นดินนะครับ อืม อืมอืม ครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้กับช่องโมเมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจครับ หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างพี่น้องควานช้างแล้วก็ ทีมงานคุณหมอครับที่มาตรวจสุขภาพครับขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ